เห็นไหมคะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่จริงๆนะคะนอกจากหมอลำน้อยที่วัดไซศรีที่เห็นภาพเมื่อสักครู่ไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะหยุดกันที่บุรีรัมย์นะคะ ครูลี่คีตาแห่งโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างค่ะตอนนี้ยังใช้ทุ่งนาแล้วก็ท้องฟ้ากว้างๆเป็นพื้นที่เล่นและเป็นห้องเรียนดนตรีฟูมฟักเด็กๆในชุมชนที่เขาสนใจดนตรีสนใจเสียงเพลงมาเล่นมาเรียนร่วมกันด้านหนึ่งลดเวลาการใช้มือถือของน้องๆด้วยค่ะ
แม่คนเดียว
ก็มี นั่งสมาธิแล้วก็ทำท่าโยคะให้มีสติอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ แล้วก็มี เล่นต่างๆออกกำลังกายค่ะปั่นจักรยาน
สอนดังไฟครับ แล้วก็สอนปลูกผักนำ ตอนนั้นไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเทิงป่า เอาห่อก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปไปแล้วก็ดังไฟกลางป่าเลยครับ อยู่ในโรงเรียนมันบ่ค่อยมีหยังให้เฮ็ดครับ แค่ได้นั่งเรียนซื่อๆอันนี้ได้เฮ็ดจริงเฮ็ดหยังจริงนำครับ
โรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างเกิดขึ้นจาก จากการบ่ได้ตั้งใจ เกิดขึ้นจาก จากการกลับบ้านของผมมาเบิ่งแม่ซื่อๆครับ พอตอนมาอยู่ที่นี่ก็ลูกหลานก็มาเล่นนำ ก็เห็นลูกหลานเล่นโทรศัพท์กัน ครับก็เฮาก็มักเฮ็ดกิจกรรมกับเด็กน้อยเนี่ยครับก็เลยเอ้ยพาเฮ็ดกิจกรรมเพื่อให้เขาลดการเล่นโทรศัพท์แหน่ วันนี้ก็อยากให้เด็กน้อยเขาได้เล่นเนาะครับเนาะทั่วประเทศผมว่าถ้าถ้าเด็กน้อยเขาได้เล่นครับ อาจจะเป็น จังหวัดละหม่องละหม่องละหม่องไอ้แบบนี้เนาะ ครับบ้านนี้ไผมียัง ยังยังโรงเรียนเล็กมีดนตรีจังซี่ก็เพราะเออเขาพอรู้ดนตรีแน่บ่ได้เก่งนะครับพอรู้ซื่อๆนิดๆหน่อยๆเครื่องนั้นแน่เครื่องนี้แน่ก็อยากเฮ็ดกิจกรรมอันนี้กับเขา คนมีเรื่องกีฬาเฮ็ดเรื่องกีฬากับเขา ครับคนมีเรื่องเรื่องศิลปะเรื่องไอ้จิตรกรจังซี่ เฮาสละตรงเนี้ยครับเพื่อสิมา มาให้เขามาอยู่กับเขาให้เขาได้มีโอกาสผมมาแค่ แค่จังหวัดละหม่องนี่ เพราะว่าเมืองไทยสิงดงามขึ้น